สวัสดีค่ะ นางสาวนิสาเมืองอุ่นมงคลครูตูนนะคะ วันนี้ครูจะพามาเรียนรู้ในรายวิชาพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกิน รหัสวิชาอช 11003 ในระดับประถมศึกษา วันนี้ครูจะพามาเรียนรู้ในบทที่ 4 นะคะ การพัฒนาธุรกิจเชิงรุกมาเริ่มกันเลยค่ะ
เรื่องที่ 1 ความจำเป็นและคุณค่าของธุรกิจเชิงรุก สืบเนื่องจากธุรกิจส่วนใหญ่อยู่ในภาวะอิ่มตัว ทำให้บริษัทและผู้ประกอบการต่างๆ เริ่มให้ความสำคัญกับกลยุทธ์นี้มากยิ่งขึ้น ทั้งนี้เนื่องจากการที่จะเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดในภาวะที่อิ่มตัว จะเกิดขึ้นได้ยากมาก ถ้าไม่ใช้กลยุทธ์การตลาดที่เหมาะสม อย่างเช่น การตลาดเชิงรุกเพื่อแย่งชิงลูกค้ามาจากคู่แข่ง และในขณะเดียวกันก็ต้องคอยระวังไม่ให้คู่แข่งมาแย่งลูกค้าไปจากเราเช่นกัน กลยุทธ์สงครามการตลาดเชิงรุก คือ กลยุทธ์ทางการตลาดที่มีเป้าหมายเพื่อบรรลุเป้าประสงค์บางอย่าง โดยทั่วไปจะเป็นการชิงส่วนแบ่งทางการตลาดจากคู่แข่งที่เป็นเป้าหมาย นอกจากส่วนแบ่งการตลาดแล้ว กลยุทธ์การตลาดเชิงรุกยังมีจุดมุ่งหมายที่จะให้ได้มาซึ่งกลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลัก กลุ่มตลาดระดับบน และกลุ่มลูกค้าที่มีความภักดีสูง ปัจจัยสำคัญ 1. ประเมินจุดแข็งของคู่แข่งที่เป็นเป้าหมาย 2. ค้นหาจุดอ่อนในตำแหน่งของคู่แข่งโจมตีไปยังจุดนั้น 3. เปิดฉากโจมตีให้ลงไปในตำแหน่งที่จำเพาะเจาะจงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ 4. เปิดฉากการจู่โจมให้เร็ว กลยุทธ์การตลาดเชิงรุกมี 3 รูปแบบหลักๆ 1. การจู่โจมด้านหน้า 2. การจู่โจมด้านข้าง และ 3. ยุทธวิธีกระโดดข้าม เรื่องที่ 2 การแทรกความนิยมเข้าสู่ความต้องการของผู้บริโภค ความต้องการของผู้บริโภคคืออะไร ความต้องการของผู้บริโภคคือความต้องการ ความอยากได้ในสินค้าและบริการ ซึ่งทำให้เกิดความพอใจเมื่อความต้องการและความอยากได้นั้นได้รับการตอบสนอง ทั้งจากประโยชน์ใช้สอยในตัวสินค้าและบริการนั้น และอรรถประโยชน์จากการบริโภคสินค้า ความต้องการของผู้บริโภคจำแนกออกเป็น 2 ประเภทกว้างๆ คือ 1. ความต้องการทางด้านร่างกาย 2. ความต้องการด้านอารมณ์หรือจิตวิทยา เรื่องที่ 3 การสร้างรูปลักษณ์คุณภาพสินค้าใหม่ รูปแบบที่มีความนิยมในการนำเสนอเพื่อให้ตลาดเกิดความรู้จักและนิยม การจัดฉากตั้งวางสินค้า การที่ตัวละครใช้สินค้าโดยตรงเพื่อให้สินค้านั้นโดดเด่นจากสินค้าที่วางตั้งไว้เฉยๆ อาจจัดให้ตัวละครหยิบจับหรือใช้สินค้านั้นโดยตรง การผูกสินค้าไว้กับบทสนทนาของตัวละครและโครงเรื่องบ่อยครั้ง จะเห็นตัวละครมีบทสนทนาเกี่ยวกับสินค้า การแฝงด้วยภาพกราฟิก การที่แบรนด์ต่างๆ ลงทุนเป็นผู้ผลิตรายการโทรทัศน์เอง ถือเป็นอีกหนึ่งพัฒนาการของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ซึ่งได้ทั้งการรับรู้ในตัวเรื่องของตัวสินค้า เรื่องที่ 4 การพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง พออยู่ พอกิน มีรายได้ การมีรายได้และการออม รายได้หมายถึงผลตอบแทนที่กิจการได้รับจากการขายสินค้าหรือบริการ ตามปกติของกิจการรวมทั้งผลตอบแทนอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกิดจากการดำเนินงานตามปกติ รายได้แบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. รายได้จากการขาย และ 2. รายได้อื่น ๆ การออม คือรายได้เมื่อหักรายจ่ายแล้วจะมีส่วนซึ่งเหลืออยู่ส่วนของรายได้ที่เหลืออยู่ ซึ่งไม่ได้ใช้สอยออกไปนี้เรียกว่าเงินออม โดยทั่วไปการออมเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นมีรายได้มากกว่าการจ่ายของเขา ทางที่จะเพิ่มเงินออมให้แก่บุคคล อาจทำได้โดยการพยายามหาทางเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น ใช้เวลาว่างในการหารายได้พิเศษ หรือการปรับปรุงงานที่ทำอยู่ให้มีประสิทธิภาพมีรายได้สูงขึ้นเป็นต้น นอกจากนั้นการลดรายจ่ายลงด้วยการรู้จักใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นและเหมาะสม ก็จะทำให้การออมเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักศึกษาสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ได้เรียนไปในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจเชิงรุกนะคะ นักศึกษาคงมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจเชิงรุกมากขึ้นแล้วนะคะ และสุดท้ายนี้อย่าลืมทำกิจกรรมท้ายบท และติดตามในบทเรียนถัดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ